ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้หรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยยังไงดีนะคะ เพราะว่าหลายคนก็อาจจะมีเสียงแตกบ้างก็บอก recession นะคะ
อืม
แต่เป็นมา recession บ้างก็บอกไม่ soft landing บ้างก็บอกไม่ ไม่น่ากลัวเลยนะคะ ทุกอย่างยังดูดีไปหมดเลยนะคะ ตามเรื่องนี้กันใน Invest Now ค่ะ พูดคุยกับคุณปุ้ยนะคะ คุณเกษรีอายุตกะนะคะผู้อำนวยการกลยุทธ์การลงทุน เอส ซี บี ซี ไอ โอ ธนาคารไทยพาณิชย์คุณปุ้ยสวัสดีค่ะ
คุณปุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ดรวิทย์คุณเฟิร์นค่ะ
ครับคุณปุ้ยครับ Black Monday เจอไปแล้วหนักหน่วงมากเลยนะครับหลายคนบอกว่าจะมีเป็น
อืม
recession เศรษฐกิจถดถอยหรือเปล่านะครับเราควรจะกังวลมากน้อยขนาดไหนและท่าทีของเฟดต่อกรณีแบบนี้จะเดินหน้าอย่างไรครับ
ค่ะ ก็บนประเด็นเรื่องของ recession นะคะ เราเอ่อตอนนี้ทางด้านของ เอส ซี บี ซี ไอ โอ เราเองนะคะ เราก็มองว่าเอ่อไม่น่าที่จะเกิด recession นะคะ ด้วยสมมติฐานที่ว่าเรามองว่าเศรษฐกิจของอเมริกาเองเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการ soft landing มากกว่านะคะ ทีนี้เนี่ยต้องเรียนว่าตอนที่ตลาดเนี่ยมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่อง recession เนี่ยเขาก็มีการเอ่อกังวลเพราะว่าเขาดูในหลาย ๆ ตัวเลขด้วยกันนะคะที่สำคัญเลยก็คือเป็นในตัวเลขของเรื่องของการจ้างงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น non farm payroll หรือการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ออกมาเนี่ยน้อยกว่าที่มีการคาดการณ์เอาไว้นะคะ แล้วก็มีการชะลอลงจากเดือนก่อนหน้า แล้วก็ตัวเลขอัตราการว่างงานนะคะ ที่ปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยประมาณสักสี่อยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความกังวลว่าเอ๊ะจะก่อให้เกิด recession หรือเปล่านะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็เลยเอาสองตัวนี้นะคะ มาชี้ให้กับทุกท่านนะคะ ได้ดูชมกันนะคะว่าเอ่อถ้าเราไปดูแกะไส้ในของตัวเลขเนี่ยก็จะพบว่าโอกาสในการเกิด recession น่ะนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้สูงมากนักนะคะ โดยที่เริ่มจากทางด้านของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรก่อนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่งนะคะ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ได้รับผลกระทบว่าการจ้างงานเนี่ยชะลอลงเป็นเพราะว่าได้รับผลกระทบจากพายุเฮอริเคนเควิลนะคะ ซึ่งพายุตัวนี้เนี่ยก็ได้ทำให้มีจำนวนคนงานที่ไม่ได้ทำงาน เนื่องจากว่าสภาพอากาศที่แย่ลงเนี่ยปรับเพิ่มขึ้น
อืม
รวมทั้งมีการยกเลิกการจ้างงานนะคะ หรือว่ามีการเลิกจ้างที่เป็นการเลิกจ้างชั่วคราวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากอากาศที่ย่ำแย่ก็ทำให้จำนวนชั่วโมงการทำงานเนี่ยมีการปรับลดลง ซึ่งปัจจัยดังกล่าวนี้เนี่ยไปกระทบกับในเรื่องของการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ จึงทำให้เป็นปัจจัยชั่วคราวนะคะ ที่ทำให้ตัวเลขในเดือนกรกฎาคมลดลง ตัวต่อมานะคะ ก็คือในเรื่องของอัตราการว่างงานที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต้องเรียนว่าในช่วงนี้เองเนี่ยหลายคนอาจจะมีการพูดถึงซามลูนะคะ ที่เป็นตัวที่เขาใช้เป็นเอ่อ indicator ในการที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อในเรื่องของ recession นะคะ เพราะว่าเอ่อหลายท่านเนี่ยเขาก็จะมีการ ใช้ตัวนี้ในการดูเพราะว่าตัว Sahm Rule เนี่ยเป็นตัวชี้วัดเศรษฐกิจถดถอยที่ค่อนข้างแม่นยำในอดีตซึ่งเขากำหนดเอาไว้ว่าถ้าหากว่าค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ของอัตราการว่างงานสามเดือนย้อนหลังเนี่ยมากกว่าค่าเฉลี่ยต่ำสุดของค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่สามเดือนย้อนหลังในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะบ่งว่าจะบ่งบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยกำลังจะถดถอยตามมานะคะซึ่งตอนนี้พออัตราการว่างงานลดลงมาเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำให้ตัว Sahm Rule เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าสาม นะคะเปอร์เซ็นต์ก็เลยทำให้เขามองว่าจะเป็น
อืม
indicator ที่บอกถึงเอ่อ recession อย่างในอดีตหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราเข้าไปดูนะคะเราก็จะเห็นว่าตัว Sahm Rule อันนี้นะคะไม่น่าจะใช่นะคะเนื่องจากว่าหนึ่งก็คือว่าไอการลดไอการเพิ่มขึ้นของอัตราการว่างงานเนี่ยมาจากการจ้างงานที่เป็นการยกเลิกการจ้างงานชั่วคราวนะคะแล้วก็อันที่สองเนี่ยไม่ได้เกิดมาจากการที่ไม่ได้มีอุปสงค์ต่อแรงงานแต่ว่ามาจากการที่กำลังแรงงานเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจากผู้อพยพนะคะทำให้มีอัตราการมีส่วนร่วมในตลาดแรงงานเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาจากในประเด็นเรื่องของ supply labor ที่มากขึ้นมากกว่าในเรื่องของอุปสงค์นะคะก็ ในส่วนนี้เองเนี่ยทำให้เรามองว่าตัว Sahm Rule ในในจุดนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้บ่งบอกถึงทางด้านของเศรษฐกิจถดถอยนะคะก็ในส่วนของตัวทั้งในเรื่องของการสภาพอากาศที่เราคิดว่าจะกลับมาเป็นสู่ปกติแล้วก็ไอตัวการจ้างงานชั่วคราวเนี่ยจะหายไปการเลิกจ้างชั่วคราวเนี่ยจะหมดลงนะคะทำให้เรามองว่าทั้งในส่วนของตัวการจ้างงานแล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวดีขึ้นนะคะในช่วงของเดือนสิงหาคมที่เราจะเห็นเพราะว่าเราไปดู indicator อื่นๆนะคะอย่างเช่นในส่วนของตัวการจ้างงานภาคบริการนะคะก็ยังสามารถฟื้นตัวได้ต่อนะคะแล้วก็กำลังแรงงานเองก็ยังมีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะการมีส่วนร่วมของกำลังแรงงานก็เพิ่มขึ้นนะคะในขณะที่การเลิกจ้างนะคะก็ยังอยู่ในระดับต่ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นในส่วนของเรื่องของตัว ตลาดแรงงานเนี่ยเราก็คิดว่าอาจจะยังไม่ได้ใช่เป็นตัวชี้พอเรามาดูอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของภาคการผลิตที่นักลงทุนกังวลกันเพราะว่าตัว ไอ เอส เอ็ม กับ พี เอ็ม ไอ เนี่ยออกมานะคะแสดงถึงการหดตัวนะคะหรือว่าต่ำกว่าห้าสิบเราก็เข้าไปดูนะคะเราก็พบว่าเออถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของภาคการผลิตนะคะถามว่าจะเป็นตัวดันให้ตัวเศรษฐกิจเนี่ยถดถอยผ่านตัว จี ดี พี ได้มากน้อยขนาดไหนนะคะภาคการผลิตปัจจุบันเนี่ยแตกต่างจากสมัยก่อนนะคะคือตอนนี้คิดเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของสหรัฐนะคะซึ่งถ้าตอนปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ยตอนนั้นนะภาคการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในขณะที่ถ้าเราไปดูการจ้างงานในภาคการผลิตน่ะก็คิดเป็นแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ของการจ้างงานทั้งหมดจากก่อนหน้านี้ที่เคยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการจ้างงานทั้งหมดของอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคการผลิตก็ไม่ควรจะเป็นที่มาของเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐในขณะที่ในฝั่งของภาคบริการเองเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวได้ต่อตอนนี้เราก็ได้เริ่มเห็นแบบ พวก ไอ เอส เอ็ม ภาคบริการต่างๆเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการที่เรามองว่าเศรษฐกิจสหรัฐไม่น่าจะเกิด recession ทำให้เรามองว่าการที่ตลาดนะคะ price ว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยควรที่จะปรับลดมากกว่า หนึ่งร้อย basis point ในปีนี้เนี่ยเราคิดว่าตลาดเนี่ยมองว่ามองเป็นการปรับลดที่มากเกินไปนะคะ โดยที่ทางด้านของ เอส ซี บี ซี ไอ โอ ของเราเองนะคะ เรามองว่าเฟดน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในในปีนี้นะคะ ทั้งหมด สาม ครั้ง ครั้งละ ยี่สิบห้า basis point นะคะ
อืม
โดยจะเริ่มในเดือนกันยายนนะคะ ยี่สิบห้า basis point ก่อนนะคะ แล้วก็เดือนพฤศจิกา แล้วก็เดือนธันวาคม ภายใต้สมมติฐานที่เมื่อกี้นี้ได้เรียนไปว่าเศรษฐกิจเนี่ยเป็นแบบ soft landing นะคะ
อืม
ทีนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกนิดนึงนะคะว่าหลายท่านก็อาจจะสงสัยนิดนึงว่าเอ่อจะมีการ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนอกรอบหรือเปล่า หรือว่าจะปรับลดมากถึง
ค่ะ
ห้าสิบ basis point ไหม ตอนนี้จริงๆตลาดมองว่าเดือนกันยาเนี่ยอาจจะมีการปรับลดได้ถึง ห้าสิบ basis point เราก็เข้าไปดูในสถิติในอดีตนะคะ ว่าเฟดเนี่ยมีการปรับลดระหว่างการประชุมหรือว่ามากกว่าเอ่อ ยี่สิบห้า basis point เนี่ยเมื่อไหร่ก็คือเมื่อมีผลกระทบทางเศรษฐกิจเชิงลบที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เกิด ตั้งแต่ปี หนึ่งหนึ่งนะคะ สองพันสิบเอ็ด จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะคะ ที่เฟดเนี่ยมีการปรับลดนอกรอบนะคะ ก็ตอนนั้นเนี่ยช่วงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีวิกฤตเศรษฐกิจเท่านั้นทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เราคิดว่าไม่น่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจก็ คิดว่าไม่น่าจะมีนอกรอบ แล้วก็ให้ติดตามแจ็คสันโฮวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ นะคะ ว่าคุณเจอโรมพาเวลเขาจะส่งสัญญาณในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยยังไงนะคะ
อืม ค่ะทีนี้พอฟังแบบนี้ recession ไม่น่าเกิดน่าจะเป็นแค่ soft landing นะคะภาคการผลิตก็ไม่ได้มีน้ำหนักมากนักบริการก็ดูยังดีอยู่เนี่ยนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อหลายคนถามต่อแล้วพันธบัตรล่ะยังไงดีเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะเรายังเห็นยิวดีดไป สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะคะแต่ว่าตั้งแต่ปลายสัปดาห์จนถึงล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นไปเลยก็คือยังลงมาแม้ว่าระหว่างทางผันผวนพอสมควรทีนี้กลยุทธ์สำหรับนักลงทุนที่ควรจะใช้สำหรับตัวตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐคุณปุ้ยมองว่าแนะนำยังไงดีคะ
ค่ะ ก็ตอนแรกต้องพูดถึง movement ของของ bond yield นิดนึงนะคะ ก็ตอนนี้การที่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ bond yield สิบ ปี แล้วก็ bond yield ทั้งหมดนะคะ มีการปรับตัวลดลงมาอย่างมากนะคะ
อืม
แล้วก็ถือว่าค่อนข้างเร็วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เป็นการสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนเนี่ยมีภาวะ risk off นะคะ ที่ค่อนข้างมากนะคะ ก็เลยทำให้ เข้าไปซื้อบอนด์ซื้อพันธบัตรนะคะ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยจะเห็นว่าการ move ครั้งนี้เนี่ยมันใกล้เคียงกับที่เคยเกิดขึ้นจากการวิตกกังวลบน เอส วี บี Bank Crisis เมื่อตอนมีนาคม
อืม
สองพันยี่สิบสาม เลยทีเดียวนะคะ ทั้งๆที่เหตุการณ์ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้รุนแรงเท่าตอนนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เรามองนะคะว่ามันมีโอกาสที่ตัวบอนด์ยิวสิบ ปีเนี่ยอาจจะมีการกลับมาปรับเพิ่มขึ้นได้บ้าง เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันไม่ได้รุนแรงเท่ากับที่เกิดเคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะ ทีนี้มุมมองต่อ yield curve โดยภาพรวมเนี่ยเราก็คิดว่าตัว bond yield ของสหรัฐเองนะคะน่าจะมีโอกาสที่จะมีการปรับตัวลดลง เพราะว่ายังไงยังไงเนี่ยเศรษฐกิจนะคะที่ยังเป็นลักษณะของ soft landing ไม่ได้ rosy หรือไม่ได้โตได้ดีมากเนี่ยทำให้ตลาดทำให้ตัวเฟดเองเนี่ยต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง เราก็มองว่าตัว yield curve เองนะคะน่าจะมีการปรับตัวลดลง โดย bond yield ตัวสั้นเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวลดลงมากกว่า bond yield ตัวยาวนะคะ โดยที่สะท้อนให้เห็นถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะ แล้วก็ลักษณะของ curve เนี่ยก็จะเป็นลักษณะ bull steepening นะคะ เพราะตัวสั้นปรับลดลงมากกว่าตัวยาวนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือเราก็มองว่าตอนปัจจุบันเนี่ยที่ curve เป็น inverted yield curve เนี่ยก็จะกลับมาเป็น normal curve ได้นะคะ ซึ่ง fund flow ที่เราจะเห็นเนี่ยหรือพอหลังจากที่เฟดเนี่ยมีการเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยไปนะคะ ก็จะเริ่มเห็นพวกเงินนะคะออกจากพวก money market fund แล้วก็ไหลเข้ามาลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล แล้วก็หุ้นกู้ ไอ จี ผ่านพวกกองทุนรวมแล้วก็ อี ที เอฟ เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เงินมันเข้าไปกระจุกอยู่แบบ ใน Money Market Fund เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ ทีนี้กลยุทธ์สำหรับผู้ลงทุนในตราสารหนี้นะคะ ก็ต้องเรียนว่าตอนนี้เราอย่างเช่นเมื่อคืนนี้เป็นต้นนะคะ ที่ bond yield สิบ ปีเด้งขึ้นไป สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะยังมีโอกาสที่จะเห็น bond yield เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้อยู่นะคะ จากการที่เขาร่วงลงมาค่อนข้างเร็ว แล้วก็พอตอนนี้นักลงทุนประเมินแล้วล่ะ ว่าไม่น่าที่จะเกิด recession รุนแรงตามที่ นักลงทุนกังวลไปก่อนหน้านี้ bond yield ก็อาจจะกลับเด้งขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยภาพโดยรวมเนี่ย bond yield เนี่ยก็ยังมีแนวโน้มเป็นขาลงอย่างที่ผู้ได้เรียนไปเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็ยังแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยยังสามารถที่จะเข้าลงทุนในพันธบัตรได้นะคะ โดยที่ลงทุนในบอนด์ตัวสั้นนะคะ ที่ยังมี carry yield อยู่ที่ค่อนข้างสูง เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เองเนี่ยเรามองว่าตัวเอ่อมันยังเป็น inward อยู่นะคะ เราก็คิดว่าเข้าไปรับคูปองที่ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้รับ capital gain นะคะ จากการที่เฟดมีการปรับลดดอกเบี้ย แล้วทำให้ราคาปรับเพิ่มขึ้นมา โดยที่ให้หลีกเลี่ยงบอนด์ตัวยาวนะคะ เพราะว่าเอ่อยังมีความเสี่ยงของความไม่แน่นอนของการเลือกตั้งนะคะ ที่อาจจะนำมาสู่ในช่วงหลังจากที่มีการเลือกตั้งเนี่ยเอ่อตัวยาวๆเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบถ้าหากว่าเขามีการออกนโยบายการคลังนะคะ หรือการใช้จ่ายที่มากขึ้นทำให้ supply bond เพิ่มมากขึ้น แล้วก็การที่เขามีการออกมาเก็บ tariff หรือว่ากับประเทศคู่ค้าก็จะทำให้ความเสี่ยงเงินเฟ้อเนี่ยกลับมาอีกนะคะ
อืมค่ะ
ครับคุณปุ้ยครับเราไปดูหลายตลาดนะคำถามคือแล้วตลาดหุ้นสหรัฐนะครับยังคงน่าลงทุนอยู่ไหมในช่วงแบบนี้มีข้อแนะนำอย่างไรและสำคัญมากถ้าจะไปลงทุนไปดู sector อะไรเป็นพิเศษดีครับ
ค่ะ ก็ประเด็นก็คือตอนนี้ผลประกอบการไตรมาสสองเนี่ยก็ออกมาแล้วประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดนะคะ
อืม
ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยสัดส่วนของบริษัทที่ทำกำไรที่ดีกว่าคาดเนี่ย แปด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือจึงถือว่าอยู่ในระดับสูง แต่ปรากฏว่าขนาดของกำไรเนี่ยกับผลกำไรที่ beat expectation นะนะคะ มันกลับลดลงเล็กน้อยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดหากเราเทียบนะคะ การเติบโตของกำไรระหว่างไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสองเนี่ย การเติบโตของกำไรของกลุ่มเทคเนี่ยก็มีการชะลอตัวลงนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นไปตามที่เราคาดแล้วก็ตลาดคาดนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือการขยายตัวของกำไรเนี่ยจะค่อนข้างเป็น broad base มากขึ้นนะคะ ซึ่ง ในระยะถัดไปเนี่ยเรามองว่ากำไรนะคะของบริษัทจดทะเบียนนะคะของหุ้นกลุ่มเทคแล้วก็ เอ ไอ เนี่ยจะยังคงมีการเติบโตที่สูงกว่าภาพรวมของตลาดโดยรวมก็คือสูงกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ แต่ว่าก็จะเข้าสู่ในช่วงของทิศทางการชะลอตัวลง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นบนในกลุ่มเทคหรือว่า เอ ไอ เองเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถคาดหวังว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ร้อนแรงเหมือนกับตอนปี
อืมอืม
สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ตอนปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ในส่วนของกลุ่มที่เราอาจจะต้องมีความระมัดระวังหน่อยก็คือกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะคะเพราะว่าฐานกำไรนะคะ
อืม
คือกลุ่มกลุ่มพวกนี้คือเป็นกลุ่มที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมานะคะ
อืมอืม
แล้วก็ฐานกำไรของเขาเนี่ยอยู่ค่อนข้างสูง อย่างเช่นตัว NVIDIA เองนะคะ
อืม
ฐานกำไรในไตรมาสหนึ่งเนี่ยสูงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะโตแบบนั้นเนี่ยไปได้ตลอดก็ต้องมีการโตในลดระดับลงมานะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราดูเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่เวลาที่กำไรพีคไปแล้ว แล้วก็ฐานกำไรเนี่ยค่อยๆลดลงเนี่ยมันอาจจะทำให้ในอดีตเองเนี่ยมันจะเห็นการปรับฐานของราคาหุ้นนะคะ ถ้าเกิดว่ากำไรเนี่ยออกมาแค่ตามคาดแต่ว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์ในด้านบวกมากๆก็อาจจะเป็นสัญญาณอันนึงที่อาจจะทำให้เกิดการปรับฐานได้นะคะ
อืม อืม
ทีนี้เนี่ย เราเองเนี่ยเราก็มองว่าถ้าเราเห็นนะคะหุ้นอเมริกาเองเนี่ยเราจะมองว่าตัว earning growth เนี่ยยังสามารถที่จะขยายตัวต่อไปได้นะคะเพียงแต่แค่ว่าอาจจะมีการสับเปลี่ยนกลุ่มนะคะหรือว่า rotation หุ้นในกลุ่มที่เข้ามาลงทุนนะคะก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่ามันมีการ rotate ออกจากหุ้นในกลุ่ม Big Tech นะคะหรือว่ากลุ่มเทคโนโลยีที่ valuation เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างตึงนะคะแล้วเขาก็ขายออกไปแล้วก็มีการสวิตช์ไปลงทุนบนหุ้นกลุ่ม small cap ตอนที่ยังไม่มีความกังวลเรื่องในส่วนของตัวเศรษฐกิจที่เป็นประเด็นเรื่องของการ recession นะคะก็การสวิตช์ไปตรง rotate ไปที่กลุ่มนั้นเนี่ยก็ได้สักพักหนึ่งนะคะก็พอมีความกังวลเรื่อง recession แล้วก็มีการสวิตช์หรือว่า rotate เนี่ยมาที่ทางฝั่งของกลุ่ม defensive มากขึ้นในตอนนี้เองเนี่ยถ้าเราดูนะคะ เราก็มองว่าการที่เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยเป็นลักษณะของ soft landing นะคะเราอยากให้นักลงทุนเนี่ยถ้าจะลงทุนบนหุ้นอเมริกาเนี่ยน่าจะมี การ Balance นะคะ โดยที่ทำกลยุทธ์ที่เรียกว่า barbell ก็คือว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยังถือหุ้นกลุ่มที่เป็น quality growth กลุ่มที่มี free cash flow ค่อนข้างเยอะ กลุ่มที่ balance sheet ยังแข็งแกร่งนะคะ ก็อาจจะเป็นพวกกลุ่มที่เป็นกลุ่ม tech เนี่ยแหละนะคะ แต่เลือกที่เป็นพวก quality นะคะ เป็น quality growth นะคะ งบดีๆนะคะ คือเอ่อเป็นส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเรา balance ด้วยกลุ่ม defensive กลุ่ม defensive ก็คือกลุ่มที่ได้แก่กลุ่ม utility นะคะ กลุ่ม healthcare กลุ่ม consumer staple ซึ่งว่าเรามองว่าพวกกลุ่มพวกนี้เนี่ยจะสามารถ outperform ตลาดได้นะคะ เพราะว่าเอ่อมีกำไรเนี่ยเขามีเสถียรภาพมากกว่าในช่วงที่เวลาที่เศรษฐกิจชะลอตัว กลุ่มพวกนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะเติบโตได้ต่อนะคะ แล้วก็การที่bond yield เนี่ยปรับตัวลดลงเนี่ยก็จะช่วยหนุนในหุ้นกลุ่ม defensive ได้ค่อนข้างดีด้วยนะคะ ก็เราก็แนะนำว่าให้ทยอยสะสมเมื่ออ่อนตัวนะคะก็ให้เป็น
ค่ะ
balance port นะคะ มีทั้ง quality growth แล้วก็มีทั้งตัว defensive ค่ะ
อืม
แล้วก็หุ้นขนาดเล็กเนี่ยเราอาจจะยังไม่ไม่แนะนำนะคะ เราก็ยังหลีกเลี่ยงอยู่ เพราะว่ากำไรหุ้นขนาดเล็กค่อนข้างผันผวน เพราะว่ามันอิงกับเศรษฐกิจเยอะๆ แล้วก็หุ้นหลาย ๆ ตัวเนี่ยมีต้นทุนการเงินค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ
ก็มีการ fix rate เอาไว้ เดี๋ยวมันจะมีการครบกำหนดในหลังปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะโดน ก็อาจจะมีการต้องมา roll over แล้วมันจะสูงเอ่อต้นทุนสูงขึ้นถึงแม้เฟดจะลดดอกเบี้ยก็ตามนะคะ
อืม ค่ะ ได้ค่ะคุณปุ้ยมีคำถามจากคุณผู้ชมหลายคำถามทีเดียวนะคะขอเริ่มคำถามแรกก่อนละกันถามเกี่ยวกับเรื่องของการ
อืมอืม
rotate นะคะว่าตอนนี้เราสามารถเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในบอนด์ได้หรือยังเป็นเวลาที่เหมาะสมไหมที่จะขยับสัดส่วนบอนด์เพิ่มขึ้นในพอร์ตของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังมองว่าตัว ยิวอ่ะอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้อีกนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเอ่อรอให้ราคาเนี่ยร่วงลงไปมากกว่านี้แล้วค่อยเข้าสะสม คือปุ้ยมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเทรนด์ของ bond yield เนี่ยก็เป็นขาลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าสะสมได้ แต่ว่าปุ้ยก็ยังแนะนำให้เป็นตัวที่มี duration ประมาณ สองถึงสี่ ปีนะคะ คือไม่ยาวมากอยู่ค่ะ
ค่ะ
ครับคุณปื้มขอคำถามหนึ่งนะครับบอกว่าตลาด อี เอ็ม Emerging Markets จะมีโอกาสดีขึ้นในครึ่งปีหลังไหมครับ
ต้องเรียนแบบนี้ค่ะว่าตลาด emerging market นะคะเป็นตลาดที่จะได้รับผลกระทบอย่างอย่างปุ้ยตอนนี้เองเนี่ยถ้าเราดูนะคะนโยบายที่ทางด้านของคุณทรัมป์เนี่ยเขาหาเสียงเอาไว้ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือคุณไบเดนเนี่ยเขาพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บ tariff ซึ่งมันอาจจะทำให้กระทบกับประเทศในกลุ่ม อี เอ็ม ที่มีการส่งออกไปที่ทางฝั่งของอเมริกาค่อนข้างเยอะนะคะ
อ่า
แล้วก็มีการเกินดุลการค้ากับอเมริกาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเอ่อปุ้ยมองว่าสามารถที่จะดีขึ้นได้
อืม
มันต้องถือลงทุนระยะยาวนิดนึงนะคะคือตอนนี้มันจะผันผวนตอนช่วงก่อนเลือกตั้ง
อ่า อืม
แล้วก็ประเทศที่ส่งออกไปอเมริกาเยอะๆเนี่ยจะโดน แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยถ้าเป็นบนประเทศกลุ่ม อี เอ็ม ที่ที่เป็นจีนเองเนี่ยเราอาจจะยังชะลอ อยู่สำหรับนักลงทุนระยะสั้น ถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวเนี่ยเราก็อาจจะให้เข้าเป็นตัว A share นะคะ
อืม
ในส่วนของประเทศเกาหลีใต้เนี่ยปุ้ยมองว่าจริงๆแล้ว fundamental เขาดีหมดเลยนะคะ เพียงแต่แค่ว่าคือเพราะว่าเขามีการส่งออกพวก เซมิคอนดักเตอร์ เอช ดี เอ็ม อะไรต่างๆเนี่ยไปที่ฝั่งของอเมริกาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องกังวลเนี่ยก็คือว่าค่าเงิน เพราะว่าเขาอ่ะเอ่อโดเขามีการเกินดุลการค้ากับทางฝั่งของอเมริกาเยอะนะคะ แล้วเขาก็อาจจะเอ่อส่งผลให้ตัวของเกาหลีใต้เองเนี่ยเอ่อได้รับผลกระทบเวลาที่ทรัมป์เนี่ยออกนโยบายออกมาถึงถึงแม้ว่าตอนนี้ที่ปุ้ยไม่พูดถึงทางฝั่งเดโมแครตเพราะว่าแฮร์ริสเองเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ค่อยเอ่อสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บ tariff มากเท่ากับทางตอนที่ไบเดนไบเดนพูดนะคะ
อืมได้เลยค่ะ
ครับชัดเจนมากขอบคุณมากครับคุณปุ้ยครับ
ขอบคุณนะคะ คุณปุ้ยสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณเกษรีอายุตกาศนะคะผู้อำนวยการกลยุทธ์การลงทุน เอส ซี บี ซี ไอ โอ นะคะเพราะฉะนั้น Recession ไม่น่าเกิด น่าจะเป็นแค่ soft landing นะคะแล้วก็ตอนนี้มองว่าดอกเบี้ยน่าจะลด สาม ครั้ง แต่ลดแบบระดับปกตินะคะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วก็ประมาณแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีนี้ ส่วน bond yield ร่วงแรงนะคะ ก็เป็นโหมด risk off แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ถ้าอยากลงทุนอยากให้เน้นตัวตราสารหนี้ที่เป็นพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นมากกว่าระยะยาวนะคะ หุ้นลงได้ไหมต้องบอกว่าจริงๆนั้นต้องเลือกกลุ่มนิดหนึ่งคือ balance ระหว่างหุ้น tech ที่เป็น Quality งบสวย มี Free Cash Flow นะคะ กับหุ้นที่เป็นกลุ่ม Defensive นะคะ ส่วน Mid Small ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนดีกว่าค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ